ตัดเลย ไปเอาโทรศัพท์มึงมาวางดิเด้ เปิดเครื่องไอ้เจ้าน่ะ มาแล้วนะจ้าใหม่อีกแล้ว อืม สองร้อยตัวเหมือนเดิม
ย้ำมันให้อีกทีนึงเพราะว่า เมื่อวานลูกค้าบอกว่าโอ๊ยหยิบลูกสวยมาหรือเปล่า เปิดให้อีกรอบนึงไปเลยนะคะสำหรับป้ายนี้นะเมื่อวานใครไม่ทันลูกรีวิวมาวันนี้เลยดีกว่าส่งฟรีอีกแล้วจุกๆใจนะคะเฉพาะลูกรีวิวนะคะกระสอบสองร้อยตัวแบบนี้
ต่อไป
นะคะกระสอบพิเศษนะคะพี่กระสอบหนึ่งเกือบได้สองกิโลสองลูกเลยนะกระสอบกว่าๆนะคะน้ำหนักจะมากกว่ากระสอบสี่สิบห้ากิโลปกติ
ใช่ ดูภาพใหม่ละ ไหนบอกกันนี่ดู
อ่ะพับเป็นชั้นมาเหมือนกันเลยนะคะใครได้ไปนี่คุ้มแน่นอน
คุ้มแน่นอนครับผม
คุ้มแน่นอนต้องทันนะลูกรีวิวนะ เมื่อวานลูกค้าลูกรีวิวนี้แบบว่า
เขาภาพมาเป็นอย่างนี้เลย โอเค
แย่งกันสุดฤทธิ์
ภาพมาอย่างสวยงามเลย
โอ้ยขอดูก่อนลินินตัวแรก น้องเป็นรวมผ้านะคะซึ่งสวยมากนะกระสอบหนึ่งนี้สองร้อยตัวนี่มีมากกว่า
ที่ช่วยเพื่อน
นะคะลูกค้าเอาไปบอกมีสองร้อยสิบก็มี
ใช
พระไซส์ปกติลูกรีวิวได้เพียงหนึ่งนะคะใครไม่ทันลูกเมื่อวานเอาลูกนี้ไป
่ ใช
งานก่ระสอบมีวันนี้เปิดย้ำให้อีกหนึ่งทีเพราะว่า
เพื่อความสบายใจ
ลดคำครหาใช่เดี๋ยวจะหาว่าเอาแต่ลูกสวย
อ่า เดี๋ยว
เราเห็นกันแค่นี้พี่จ๋าเราไม่เห็นก่อนลูกค้าแน่นอนหนูให้พี่ดูตั้งแต่สายรัดเลยนะ
อืม ใช่
ไม่มีตัดก่อนนะพี่นะ
ดูสวยมาก อุ้ยปากคาสวยมาก
นึกออกไหม ลินินป้าย ปักขาน้องสวยมากน้องใหม่มาก คือไม่ได้อะไรหรอกเขาอยากให้ดูผ้าว่ามันใหม่จริงๆ
โดนใคร เลนนี้โดนแน่ๆเมื่อกี้
โดน
เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
เดี๋ยวคือเขาวางเป็นชั้นผ้าดิแทบจะไม่ต้องรีดเลยดูสิมันเรียบมา
ไม่เป็นไร ไปเอาข้างในอ่ะไปเอาข้างในอ่ะ
มันเรียบปุ๊บเลย หนูใส่กางเกงยีนนี้แต่หนูวางอย่างนี้เลยนะ เห็นไหม หนูวางอย่างนี้เพราะว่า คือบางทีพี่ๆใส่เอวสูงนะบางตัวแทบจะเป็นขายาวไปแล้วนะพี่นะ แต่สั้นแบบว่าคาปิแบบเป็นแบบสามอย่างนี้ก็มีเท่าเข่าแต่ไม่มีเหนือเข่า
สีสุดจริงเลย
ไม่มีเหนือเข่านะพี่หนูจะขออนุญาตแขวนเฉพาะแบบเน้นสีเพื่อที่จะให้พี่เห็นชัดเจนว่ามันมีสีให้เล่นส่วนสีเบจพวกดำพวกครีมน่ะ
สีแบบไม่คิด ไม่อยู่แล้ว
น้องเขามีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงกระสอบสองร้อยตัวนี่มันคุ้มแน่นอนอยู่แล้ว ขายสองพันเจ็ดร้อย
อืม
บาท สามพัน ไม่ขาย
ไม่ขาย
ใครได้ราคา สามพัน ไปไม่ต้องเสียใจเอากระสอบล็อตใหม่นี่สวยฉ่ำแน่นอนนะ
ไม่
รายการอาทิตย์ที่ผ่านมาหกร้อยลูกท่านไหนไม่ทำไม่ทันขอดูรายการได้นะพรุ่งนี้มีอีกสองร้อย
อาทิตย์อาทิตย์แล้วแปดร้อยอาทิตย์นี้แปดร้อย ลงแบบจุกๆเลย
ลงแปดร้อยแปดร้อยไปเลยจ้ะต่ออาทิตย์ดีไหม
พันหนึ่งเลยปะจบ
ลงพันหนึ่งเลยเหรอ กลัวลูกน้องไม่สบายอะดิ
<laughs> มึงต้อง
ใครรับลูกรีวิวไหมพี่เมื่อวานลูกค้านี้อยาก
ก็ต้องสบายอยู่แล้วพี่เชื่อผม ไม่สบายก็ต้องสบาย
อยากได้ลูกรีวิวกันหลายคนบอกว่าลูกรีวิวสวยโถลูกใหม่ก็สวยพี่จ๋าหนูหยิบลูกไหนเนี่ย
ใช่ดูดิจ้าไม่คลิป
ไม่มีเห็นก่อนลูกค้าหรอกเห็นพร้อมกันน่ะ
เฮ้ย
เชื่อหนูวันนี้เปิดย้ำให้อีกทีนึงติดต่อกันสองวันไปเลย
หามา
ใครไม่ทันที่พี่ชอบดูงานค้าปลีกกันเพราะมันเป็นสินค้าขายง่ายขายดีเนี่ยแล้วเขาวางกันมาพี่ดูชั้นชั้นได้เลยเขามาวางเรียงกันเป็นตับโรงงานเขาทำเรียบร้อยค่ะเพราะฉะนั้นผ้ามันไม่ได้หยุ่มมานึกออกไหม
เนี่ยก็มาแบบเป็นตับเป็นตับ นี่ เห็นว่าลูกค้าเห็นว่า
ผ้ามันไม่หยุ่มเห็นไหมเขาวางเป็นชั้นๆมาเลยเรียบร้อยมากนะคะผ้าสวยผ้าใหม่มาก
เนี่ย โอ้ยสีแดงแรงฤทธิ์
สวย สวยจริงนะพี่อยากดูรายการไหนพิมพ์มานะเดี๋ยววันนี้เปิดให้นะคะ
สวยไม่ว่าไม่คิดเลย เมื่อวานลูกค้าแอดไฟไม่ทันรถใช่ป่ะพี่ตอนนี้ทัน
สีดำมาสวย ไม่ทันหลายคนตอนนี้ทันรถนะวันนี้ทันรถใครเอาบอกได้เลยนะคะลูกรีวิวส่งฟรีลูกใหม่มีค่าส่งนะคะลูกค้ากระสอบนี้เหมือนได้สองกระสอบคุ้มมาก
มันได้ลูก
คุ้มมากถ้ารวมเลยคัตตอนลีนินแล้วก็อะไรอะสเปนเด็กใช่ไหมอ่า
สองลูกเลย ดูสิดูสีดิ ไม่คิด
ใช่สีใหม่มากสีแบบ อันนี้ cotton เมื่อกี้สเปนเน็ตอันนี้ cotton ถ้าสีทึบพี่จะมองไม่ค่อยเห็นต้องดูตรงสีสว่างจะเห็นเนื้อผ้าชัดเจน
ลายรอยเลย
ลูกรีวิวมาส่งฟรีหนึ่งคนใครไม่ทันเอาลูกนี้ไป
ไอ้ลายไอ้ เลยอน
เพราะเมื่อวานลูกค้าทักแชทกันเยอะมาก
ไม่ใช่
ลูกค้าทักแชทกันหลายคนโอ้โหสีแสด
เลนิน อืมเลนินดำสวยมาก
เนื้อลินินดำเออสวยมากจริง ลินินดำมาแม่ สวยจริงๆน้องลินินถ้ารีดเรียบหน่อยนะเงา
ร้อนในอะ ใช่ร้อนในอะมึงอะ
ร้อนในช่วยไม่ได้พูดไป น้ำท่อมเยอะ มันก็เลยร้อนในน้ำท่อมเยอะไปหน่อยนะพี่เนาะเนี่ยกระดุมสีทองก็คือท้องทองเห็นไหม
กินพริกนี่โอ้โห
ของเก่ามันจะทองขนาดนี้เหรอ ของเก่าจะทองขนาดนี้ไหมคะพี่
แสบปาก
มีใครรับไหม นี่นะไม่รับตอนนี้นะเดี๋ยวมาตอนจบเนี่ยถามหานะได้มีลูกเดียวนะลูกรีวิว อุ้ยลีนินไหมลีนินหรือเปล่า
เอาหลุดทำไม
ลีนินหรือไม่
เอาไม่ไปอ่ะ
ลีนิน ลีนินสีเอ่มเอ่ม ส้มพีช ส้มพีช
พรุ่งนี้ค่อยบอก
มีใครบอกค่ะ โอเคได้อยู่ งานสวยนะพี่คลาสไซส์เล็กใหญ่มีหมดจ้ะ
สีแบบสดเลยอ่ะพี่
คลาสไซส์เล็กใหญ่มีหมดแล้วเขาวางมาแบบน่ารักมากนะคะ เขาวางเรียงกันแบบเรียบร้อยเลยนะน้องเพขออนุญาตเน้นสีสีแขวนให้พี่ดูชั้นผ้าราวผ้านะคะ ผ้าใส่สบายๆขายดีแน่นอนงานพวกนี้นะพี่นะ
ใช่แม่บ้านเขาชอบเลยเห็นปั๊บ
แม่บ้านชอบ
อือหือสุดจริง
มันใส่ง่ายเนี่ยไซส์ใหญ่มีไซส์เล็กมีนะคะใหญ่มีไซส์เล็กมีใหญ่มากแขวนไม่ได้อะทิ้งไปไม่ได้ทิ้งนะเดี๋ยวพี่พวกหนูก็วางแขวนๆกันไปงั้นๆแหละอยู่อยู่ตรงนี้แหละได้ครบทุกตัวนะพี่หนูโชว์ทุกตัวได้ครบทุกตัวไม่มีดึงออกนะคะ
อืม แขวนฟรีเลย
เปิดให้อีกทีรอบที่สองต่อจากเมื่อวานใครไม่ทันมาเอาลูกรีวิวได้เพียงหนึ่งค่ะ
แต่ที่หนึ่งพันนะครับ
ลูกรีวิวได้เพียงหนึ่งนะเห็นไหมอ่ะข้างหลังเป็นเอล smock นะพี่ข้างหน้าดูเหมือนแบบปกติใช่ปะแต่ข้างหลังเป็น smock อืมอ่ะดูใกล้ๆก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่ามันยานไม่ยานเด้อ ไม่เห็นไหม อยากให้เอาพี่หนูฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
กลับไปเก็บอย่างเปรี้ยว กลับไปเก็บอย่างสวยเลย
อันนี้แขวนไม่ได้มั้งใหญ่
มา
ลินินลินินลินินหลายตัวอยู่เหมือนกันนะลินินดำจ้ะลินินดำลินินน้องเขาจะเป็นแบบโป่งอย่างงี้นิดนึงนิดนึง
นี่ สวยไม่คิด
เอาเอาไปเลยปนแบนแน่นอนไม่ต้องห่วง
ไหนว่าหัวอยู่ไหนอะ คุณไหนนะหัว
เอา
อ๋อ อืม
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 เขาจะวางกันแบบเป็นชั้นๆเออแล้วเขาอัด
เขาพับอย่างงาม
ดูสิตัวนี้สวยนะ
เขาพับมาอย่างสวยเลย
ใครตัวเล็กใส่ก็ได้ตัวใหญ่ใส่ก็ได้เห็นไหมคะ หนูวางเอวเอวสูงกว่าปกติ มีใครรับลูกรีวิวหรืออยากดูงานไหนเป็นพิเศษแจ้งได้เลยนะคะ
ดูสี สีแบบสุดจริงแขวน
ลูกรีวิวเมื่อวานลูกค้าทักหลายคนเลย
มาเลยลูกไม่มี
ทักเยอะ ลูกใหม่มีมาเลยตัวนี้งานปักเป็นปักมะพร้าวน่ารักมาก
เปิดแล้ว ถ้าไม่เยอะ ถ้าไม่ยากเออเสียคนส่งแอปเลย
น้องปักมะพร้าว อืม สีเรียบร้อยค่ะคุณทน ใส่ง่ายๆสบายๆลายจุดสเปนเน็ต
สีดำสี
นี่ลายจุดน่ารักมากปกกระดอดเอาตัวนี้มือหนึ่งไปเลยพี่ป้ายห้อย อันนี้ไซส์สิบหก ไซส์สิบหกใครไม่ทันเมื่อวานนี้เอาลูกนี้ไปนะโชว์รอบสองแล้ว แล้วก็จะเว้นไม่โชว์แล้วนะ ค่าส่งสองสามร้อยนะแม่เห็นไหม
นี่ไงพี่ดู สวยมากไม่คิด ไม่แล้วไม่อีก
ไม่ใหม่ มา
สีดำไม่แขวนนะลูกค้า
สีดำแขวนเยอะมองไม่รู้เรื่องหรอกเอาสีสีให้พี่เห็นดีกว่าว่ามีผ้าอะไรบ้างเนาะ
ยิงแล้ว ได้
น้องวางมาแบบว่าเรียงตัวแบบสวยมากดูสิ หน้าร้อนมันต้องใส่แบบนี้พี่มันจี๊ดจ๊าดสะใจกันไปเลย
ลีนก็พอแล้ว ดูสีดำนี่สวยมากเลย
สีดำเงาเนาะ
เอาวะ
ไม่ใช่ว่าโหเดี๋ยวจะหาว่าแบบอุ้ยของใหม่โอเวอร์เทียบมือหนึ่งไม่แม่งานมือสองมันจะมีฝุ่นอย่างเงี้ยให้ดูใกล้ๆเลยเห็นปะ มีอย่างนี้ธรรมดา
มีมีนิดนึงบางตัว
ปกติอยู่แล้ว
บายดีครับ
นี่สเปนเด็ด
นี่
คุณพ่อ คุณพ่อครับคุณพ่อเสียงเบาๆเลยครับคุณพ่อ นี่สีจี๊ดจ๊าดสะใจลูกค้าค่ะ อ้าวลีนินเหรอ ดูไม่เป็นอ่ะอ๋อเขาบอกว่าเป็น cotton ผสมสเปนเด็กตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ ไอตัวส่วนผสมของเนื้อผ้าพี่ต้องไปดูเอานะหนูบางทีไม่ค่อยเป็นหรอก จับมั่วซั่วไป แต่สวยมากเลยลูกค้าอ้าวใครไม่ทัน
ใช่สวยมาก
กระสอบสองร้อยตัวนี่เท่ากับกระสอบครึ่งเลยนะพี่นะ
ดูสีดำ
ปกติกระสอบสี่สิบห้ากิโลใช่ไหมอันนี้ประมาณเกือบเจ็ดสิบโลนะหกสิบกว่า กระสอบระบุสองร้อยตัวใครรับลูกรีวิวส่งฟรีโคตรใหม่เลยพี่คุ้มแน่นอนนะคะงานกระสอบปนแบรนด์ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงว่าเขามีแบรนด์ให้พี่ทำราคามีหัวให้พี่ทำราคาอยู่แล้ว
ดูเขาพับ
ใดๆหัวของแต่ละคนก็คำจำกัดความไม่เหมือนกันสภาพใหม่ก็เรียกหัวแล้วบางคนไม่ดูแบรนด์นะคะ
พับพับพับ
นี่จะเป็นเด็ก
อืม
น้องผ้าสวยดำไม่แขวนเยอะนะพี่ดำรู้กันแล้วว่าเป็นแบบไหนพี่ดูทรงดูความยาวผ้านะคะดูไซส์เนี่ยค่ะ
อืม
เด้งดึงดัง
เนี่ยดูดูดูสีดูสีดูสี
ใดๆนี่พี่ได้กระสอบพวกแบบกระสอบพิเศษอย่างเงี้ยพี่จะต้องติดใจงานกระสอบพิเศษมีไม่ได้กี่ป้ายนะคะที่ทำส่วนใหญ่ก็จะทำที่สี่สิบห้ากิโลนะคะ ส่วนใหญ่ทำสี่สิบห้ากิโล
สีดำเนี่ยโกแล้ว
เปิดให้ดูแล้วนะเปิดให้ เอฟ ให้ส่งฟรีเลยนะคะย้ำเพื่อความมั่นใจ เพื่อความมั่นใจ
เฮ้ยสวยตัวนี้สวยมากเก๋
ว่าเออสวยจริง
นี่
เห็นไหมคะ
เก๋
สวยนะ
โอ้ยลินินน่ารักมากนี่
ไอ้นี่อันนี้เยอะนะไอ้ผ้าแบบอย่างเงี้ยถ้าเป็นเด็กอะ
เนี่ยลินินนี่ดำน่ารัก
เยอะดีเหมือนกันนะพี่
แขวน
ลีนินเลยอนน่ารักอะลีนินลาย จะเป็นเน็ตสีชมพูไหม
รับค่ะ
รับได้เลยเอาไปค่ะพี่ขอบคุณค่ะเนี่ยไอ้ผ้า
พี่ประภัสสร
ใส่ดอกไม้
ยืดๆได้เลยค่ะพี่ประภัสสรเห็นไหม ใครชอบแบบสเปนเด็กนี้เอาเอาอันนี้ไป กระสอบนี้สเปนเด็กเยอะนะคะใส่แล้วมันแบบยืดตามตัวนะเวลาเรานั่งเราอะไรอย่างเงี้ยตามก้นตามเข่าตามขาค่ะสบาย ไม่ฟิกเนาะ แล้วมีลายมีสีให้เล่นเยอะด้วยเห็นไหมคะคะไซส์ปกตินะแม่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีนะอันนี้ก็คือไซส์อะไรเอ่ย เนี่ยอย่างเงี้ยไซส์เล็กอย่างเงี้ยอันนี้ไซส์ที่หนูใส่นะใส่ได้
สิบสี่นี่คือใส่อะไรพี่
สิบสี่สามแปดอ่ะ ใช่ป่ะเนี่ยไซส์ใหญ่
สี่
อย่างเงี้ยไซส์ใหญ่หน่อย
ยี่แปด
เออสิบสี่ยี่แปด ลูกค้าเห็นไหม เห็นไหมโอนแบรนด์นะลูกค้าไม่ต้องห่วงสวยจริง สองเมื่อวานสวยยังไงวันนี้กระสอบนี้ก็สวยนะสงกราวางให้พี่หน่อย
เดี๋ยวมัน
ใส่ข้าวเหรอ ใส่ข้าวใส่ก่อน
แล้วครับพี่
ตัวใหญ่วางให้พี่หน่อยดิ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ไม่ว่างพรุ่งนี้ ไม่ว่างครับพี่ไม่ว่างพรุ่งนี้ครับผม
อ่า
ครับครับเรียนเรียนพรุ่งนี้
สกอตนะคะพี่น่ารักมาก อะไรกันกลางไรฮะ อืมเนี่ยค่ะสเปนเด็ด
ไม่ได้เอาเงินออกมาพี่
อืม น่ารักมาก
อืม
สวยมาก อย่างนี้คือเก็บพุงเลยนะคะ ตรงแบบนี้คือเก็บหน้าท้องได้ดี แขวนได้ปะเนี่ยเต็มราวแล้ว
สวย
เนี่ย ทรงเขาสวยด้วยนะ เห็นไหมคะ ดี ใดๆคือดี ไมเคิล ตัวนี้แค่มีช็อปนะเป็นพันอยู่นะ ผ้าอย่างนี้
อืม
ตัวนี้ไมเคิล
หัวไข่
นั่นลูกใครเหล่าเต้า เกะกะมากเลยคนนั้น มีคนรับอีกแจ้งได้เลยนะคะ ป้ายนี้นะคะ ลูกค้า ป้าย Champion นะ สวยแน่นอนลูกค้า ดูไล่ดู อี พี หนึ่งด้านล่างได้เลยนะ เปิดไปเมื่อวานตอนเย็นวันนี้เปิดให้ซ้ำนะคะ วันนี้เพื่อที่ว่าใครอยากดูอีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่าน้องเขาสวยเหมือนเดิมนะอุ้ยมีซิ้วมาจากไหนเนี่ย มีซิ้วมาจากไหนเมื่อวานไม่มีนะ น้องรวมผ้าสวย
ไม่คน
นะคะ ลูกค้าผ้าสวยฉ่ำเหมือนเดิมดูสิ
ดีดีดี
เดี๋ยวนับกันได้เลยนะว่ากี่ตัวไม่มีต่ำกว่าสองร้อยแน่นอน ลูกค้าบางคนเปิดมาสองร้อยกว่า ใครรับอีกแจ้งนะคะ ป้าย Champion นะ ลูกหนึ่งได้เกือบสองในราคา
นี่
สองพันเจ็ดร้อย ปกติหนูขาย สามพัน
สามพัน
นะคะ สี่สิบห้า บาง บาง บางป้ายยัง สองพันแปดร้อย เลยนะพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้ายนี้ สองพันเจ็ดร้อย
จัดไปเลย
กระสอบเท่ากับกระสอบ กระสอบครึ่งคุ้ม คุ้มกว่ากระสอบ สี่สิบห้า กิโลแน่นอน คุ้มกว่าแน่นอนนะคะ เหมือนกระตุกไหม
นี่สวยมาก ตรง
สวยนะ แล้วผ้าคือกระสอบเขาอะละเอียดละออตรงที่เขาวางชั้นผ้าให้มันเป็นอย่างดี
ฟู อุ้ยเลนิน
อันนี้ลินินเทาเนาะ
ลูกไม้
ลินินเทา เก๋กู๊ด
เกกูดเกกูด
อันไหนหน้าไหนหลังไม่รู้แม่
ใส่ได้สองฝั่ง
สีเทา ลินินเทา
ใส่ได้ทั้งสองฝั่ง
ถ้าปกติถ้ากระสอบมันแบบอัดๆมาอีลินินเนี่ยจะเป็นก้อนเลยนะ แล้วนี่มาลินินวางเป็นแบบแถบมาให้ วางเป็นชั้นผ้าอย่างแบบเรียบหรูเลยนะคะ ลูกค้า
เรียบรู้
อยากดูงานไหนพิมพ์มาได้เลยนะ เดี๋ยวหนูเปิดให้ เดี๋ยวหนูเปิดให้กับพี่จ๋า บางคนก็อยากได้แบบสั้น เนาะ สี่ห้าส่วนนะหนูว่าสวย คุมเข่ากำลังสวย เพราะว่าบางคนเข่าดำนะแม่เนาะ ใส่คุมเข่ากำลังสวยนะแม่เหนือเข่ามันจะแบบ บางทีอะเนาะเราใช้เข่าคานเข่าอะเข่าเราก็จะดำๆอะ
ฟัง
คุมเข่าดีกว่าดูสุภาพ ดอกสวยเนาะ ได้ได้ทุกดอก
ลาย ลายอะไรลายจุดจุดขาวขาวดำดำ
เนี่ยถ้าจะเป็นเด็กใช่ไหมเนี่ยเห็นหลายตัวอยู่นะ
สวยมาก
เขาเรียกอะไรไม่รู้เออนี่ไง เขียนสเปนเด็กจริงๆด้วย เก่งอยู่นะ มั่วมั่วซั่วไปงั้นแอบถามลูกค้ามาว่าเขาเรียกว่าอะไรสเปนเด็ก ลอกกันบ้าน
สวยตัวนี้สวย
หลายจุดลายคลาสสิกค่ะ ใส่ยังไงก็ดูแบบมินิมอล
สวยสวยตัวนี้สวย
สวยทุกตัวละแหม หยิบตัวไหนก็สวยนะลูกค้านะ
เนี่ยนะใส่สบายนะใส่ใส่ได้
ใส่สบายเนี่ยหนูจริงหนูชอบ หนูว่ามันดูแบบ ใส่อะไรก็ได้เนาะสีดำกับสีครีมนี่ใส่กับอะไรก็ได้
อันไหนวะ อ๋ออันนี้ก่อน
ฉัน สวยค่ะ
วันนี้เปิดคอตตอนเอวยืดไหมคะ
คอตตอนเอวยืดเปิดไปแล้วนะอ๋อ
อืม
คอตตอนเอวยืด ยู เอส ตอนนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะพี่
เรือตาไอ
เหลือเอส ซี
ไอที่
กับอินซีอีกไม่กี่ลูกเอง
เอ็มซีเรือลูกหนึ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีรายการเข้ามาใหม่สองร้อย คิดว่าน่าจะเปิดรายการใหม่ให้ได้นะคะแต่วันนี้ ยู เอส Cotton ถ้าหนูเปิดนะมันไม่พอ เพราะว่าเผื่อลูกค้าเข้ามาอีกในระหว่างทางนะพี่เพราะว่าบางทีตอนเช้าอะมีแอดมินแจ้งไปว่าเรามีอะไรรายการของอะไรไปบ้างถ้าสมมุติหนูเปิดปุ๊บยอดเข้าปุ๊บลูกค้าที่เข้ามาไอ้ที่เราแจ้งไปตอนเมื่อเช้าในแชทอย่างเงี้ยบางทีเขาเข้ามาแล้วเขาไม่มีของ
จ่ายเยอะ
จะเสียเวลาลูกค้าท่านอื่นเพราะฉะนั้นหนูต้องมี standby เอาไว้ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ลูกค้าสั่งเลย นะคะลูกค้าสั่งเลย ป้ายที่มีตอนนี้จะเป็น เอส ดี กับ อินซีส้มใหม่อินซีเชียร์อินซีส้มนะ
จ่าย
ส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวเพราะว่าชอบไม่เหมือนกัน เชียร์ส่วนตัว เอาไปไวแล้วลูกค้าค่ะ ดู อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง ประกอบกันเพื่อความชัวร์นะคะว่าน้องเขาแบบ เออเลิศเหมือนกันทุกลูกไหม
ดูดิ
เดี๋ยวจะหาว่าอวยยศพี่เล่นได้ทุกป้ายเลยที่หนูมี
เยอะลูก มาเฮา
งานสี่ห้าส่วนที่น้องมีเล่นได้ทุกป้าย วิ่งแน่นอนสวยแน่นอนพี่จ๋า
เดี๋ยวพี่ฝาแฝด
ไม่มีผิดหวัง
สี่ฝาแฝด
สีฟ้าแฝดแล้วคนละสีเลยโสภาตาบอดสีเหรอ
อันนี้อ่อนกว่า
ใกล้เคียงใกล้เคียง
สีชมพูแบบ ชมพูมินิมอลไหม
เดี๋ยวว่าถ้าดำไม่สวยนะดูดำก่อนพี่
มันคือยีนหรือมันคือเนื้ออะไรวะงงเนื้อเหมือนยีนแต่ยืด
นี่เหมือนกันคัตตอนเป็นคัตตอนพี่
เลือกยีนยืดเหรอ
คัตตอนหนา
คอตตอนยืดเหรอเงี้ย สวยเนาะ
สีดำไม่ไม่ยอมใส่
สวยนะ ลำปักดำปักโอ้โห
ลำปักอะไรพี่
ดำปักไงเมื่อกี้
นี่ได้ยินว่าลำปัก
โอ้โหเหลือแล้วเว้ย ลูกค้าตัวนี้เหมือนโยคะเลยเนาะสีแบบอื้อหือแล้วดูสีดิ แสบตามาก
สีแดง
โอ้โห
ไปมอง
มองที่อื่นอุ้ย
มองสักพักหนึ่ง
นะจ๊ะ
มองสักพักหนึ่งแล้วมองข้างนอก
รับลอเรน แดงแบบแดง
อยากอยากแขวนนะเอามีละมีเยอะ
นี่ทำไมนี่เต็มราวนะพี่แขวนเยอะไม่ได้
โอ้ยเลนินพี่ดูเลนินก่อน นี่เลนิน
ลีนินลาย
สวยมาก
นี่ลีนินปิ้นลาย
เออสีเขียวงดงามพระรามไป
ลีนินลายอันนี้เป็น cotton ลาย เออแม่เลือกได้เลยนะชอบแบบไหน
สีเขียวนี้มีทุกลูกนะพี่นะเมื่อวานก็มีลูกตัวหนึ่ง
ล็อกจะไม่ได้นี่ข้างหลังเป็น smock เอวข้างหน้าเป็นแบบกระดุมดูแบบ
นู่นไม่แขวนเอาแขวนให้หมดเลย
สุภาพใส่สวยนะแม่ตัวนี้เนาะ อุ้ยไฮโซใส่คู่กับเสื้อสาวอวบปะ งามปะล่ำปะเหลือ
ไปไปเอามาไปไม่แขวนอันหนึ่ง สองแขวนเอามาเลย
ได้ๆที่สีดำทุกบ้านต้องมีนะ
ตัวอยู่เนี่ย
สีดำทุกบ้านต้องมี
สวยๆหน่อย แขวนให้
อ่าลีนินลีนินต้องไม่รีบไม่รีบนี่ไม่ขึ้นกล้อง มันจะแบบไม่เงา
สวยพี่สวย แขวนเลนินไป
สวยจังเลยลีนินอ่ะ
หมดแล้วจ้า
อ่ะหมด ไปครับผมใครเอาอีกแจ้งได้เลยนะคะกระสอบนี้นะนี่นี่
เรือเลนิน ที่แขวน
มันดีกว่ากระสอบสี่สิบห้ากิโลตรงความคุ้มค่านะคะกระสอบระบุสองร้อยตัว แบบนี้เลยนะคะกระสอบจะใหญ่กว่าปกติกับปกติกระสอบสี่สิบห้ากิโลอันนี้กระสอบหกสิบเจ็ดสิบโลนะคะหกสิบโลขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยใครรับนะคะแจ้งได้เลยมันมีไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัวอยู่แล้วนะคะลูกค้าไปดูชั้นผ้าคร่าวๆงานเนี่ย
โล ลงแค่ห้าร้อยได้หกสิบโล
หนูจะเน้นเอาสีสีขึ้นให้พี่ดูนะคะ ถ้าถามว่าสีเบจอะมันมีอยู่แล้ว แต่เน้นสีสีให้พี่ดู เพื่อความเห็นชัดเจนว่าน้องเขามีอะไรบ้างนะคะไปดูไกลๆเราโชว์ทุกตัวพี่นับได้หมดเลยนะคะไม่มีกั๊ก ชัดเจน เห็นไหม
อืม
สวยมากใครอยากได้ทักมาเลยนะคะขอบคุณค่ะ